อันว่านายกาละเป็นลูกชายของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี แต่เขาไม่สนใจพระศาสนาเลย ไม่ยอมไปวัด ไม่ฟังธรรม ไม่ช่วยเหลือสงฆ์ แม้พ่อจะเตือนก็ไม่ฟัง เศรษฐีเป็นห่วงลูกและจะตกนรก จึงคิดจะใช้เงินล่อ นายกาละตกลงจะไปวัดรักษาอุโบสถเพื่อแลกกับเงิน ร้อยกหาปณะ แม้จะไปวัดแต่ก็ไม่ได้ฟังธรรม กลับบ้านเช้าตรู่เพื่อเอาเงิน วันต่อมาเศรษฐีเสนอเงินพันกหาปณะให้นายกาละ ไปยืนหน้าพระพักตร์ของพระศาสดาและเรียนธรรมะมาหนึ่งบท นายกาละก็ไปวัดตามนั้น ต่อเนื่องจากเรื่องเดิมนายกาละที่ไปวัดเพื่อรับเงินพันกหาปณะไม่ตั้งใจฟังธรรมกลับกลายเป็นว่าพระศาสดาทำให้เขาไม่สามารถจำบทธรรมที่ต้องการจะเรียนได้ ด้วยความตั้งใจที่จะจำบทธรรมให้ได้ นายกาละจึงตั้งใจฟังพระธรรมอย่างลึกซึ้ง และในที่สุดเขาก็สำเร็จเป็นพระโสดาบัน วันรุ่งขึ้นนายกาละกลับมาบ้านพร้อมกับคณะสงฆ์ พ่อของเขาเห็นอาอาการของลูกก็รู้สึกยินดี เมื่อเศรษฐีจะมอบเงินพันกหาปณะให้นายกหาปณะ นายกาละกลับปฏิเสธ เพราะเขาได้เข้าถึงธรรมแล้วไม่ต้องการเงินอีกต่อไป ทำให้เศรษฐีแปลกใจและเล่าเรื่องนี้ถวายพระศาสดา หลังจากการปฏิเสธเงินของนายกาละ พระศาสดาจึงตรัสว่าโสดาปัตติผลที่นายกาละได้บรรลุ นั้นประเสริฐกว่าสมบัติใดๆในโลก ไม่ว่าจะเป็นการเป็นกษัตริย์ การไปสวรรค์หรือการเป็นผู้ปกครองในภพภูมิ พระองค์ทรงอธิบายว่า <coughs> แม้กษัตริย์จะยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ยังไม่พ้นจากอบายภูมิ แม้องค์พระโสดาบันซึ่งเป็นผู้ที่ประตูแรกนรกปิดสนิทแล้ว จะไม่กลับมาเกิดในภพที่แปดอีก ด้วยเหตุนี้โสดาปัตติผลจึงถือเป็นคุณชาติที่ประเสริฐสูงสุด เมื่อจบพระธรรมเทศนาผู้คนจำนวนมากก็ได้บรรลุอริยผลตั้งแต่โสดาปัตติผลเป็นต้น